พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลาง พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ มา One two.
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกควายไปเลี้ยงอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งอยู่ข้าง แม่น้ำชีพี่น้องเฮาห่างหายกันไปโดนนะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวรายละเอียดเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชอบสารคามครับ
ช็อปสารคาม
ครับผมวันนี้มีควายมาแบ่งปันไปเลี้ยงครับ
ครับ
มีอยู่สี่หาโตครับ
สี่หาตัว
ครับผม
ที่อยู่มา
ที่อยู่บ้านท่าสังครตำบลท่าสังครอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปครับ
ศูนย์ เก้า สี่
ศูนย์เก้า
สอง เจ็ด
สี่
สอง เจ็ด เก้า
สอง เจ็ด เก้า
สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด
สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
นี่นะครับ สี่ตัวเนาะวันนี้เนาะ
มีสี่โตครับ
สี่ชุดพี่น้องเฮา มีแม่ใหญ่ๆแล้วก็อ่าควายน้อยรุ่นๆนะครับ แบบเป็นตาหักพี่น้องเฮา
นี่ครับเอาใจคนงมหน่อยครับคลิปนี้
อืมงบหน่อยเนาะ
ครับผม
อันอันสี่ตัวเมาหมดนี่จักบาทนี่
ห่วยเดี๋ยวบ่ท่านได้ไรอยู่ดิ
บ่ได้คืนดี บ่ได้อะไร เอามาสันมามาทีละตัวเฮาทีละตัวมารายละเอียดมาตัวนี้
ครับผม ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกนะครับ
แม่แยกลูก
ครับผม ผสม บิ๊กบอสไปครับผสมที่คอกผมเองครับ
ผสม ผสมบิ๊กบอสเฮาเป็นผสมเองเนาะ
ผมมีคลิปผสมให้พร้อมครับ
อ่ามีคลิปผสมให้ด้วยนะครับตัวนี้พี่น้องเฮาผสมกับบิ๊กบอสเนาะ
ครับผม แม่นครับ
บิ๊กบอสนี่เป็นลูกบิ๊กอุทัยพี่น้องครับกับแม่พิมพ์ยาดาพี่น้องเฮา ตัวนี้เพิ่นสูงหลายปานใดนี่
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับผมประกันให้ร้อยสามเก้าครับ
ประกันร้อยสามสิบเก้าโอ้โตยาว
ครับผม เง่าครับ
หนาดีเนาะ
หนาดีครับ
เป็นควายหนังหลายพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นควายหนังหลายเป็นควายเข่าข้อดีลำตัวยาว
ควายนางหลาย
พี่น้องเฮานี่โอ้ได้การเลยตัวนี้นะครับ หน้าตาสวยเนาะตัวนี้เนาะ
หน้าตาดีครับ
อัตลักษณ์งามพี่น้องมึงเลยนะครับตาเต็มแก้มจำ ข้ออ่องนะครับถุงน่องขาวกำไรหน้าหลังมีครบเลย
มา มาเต็มครับ
เรียบดี
เรียบดีครับ
อ้าวฝนเป็นตกแต่คือขึมมึงสิ คือมือเดือคือลงสิ
ฝน
มันฝนที่ตกสิวันนี้เฮา
ไว้ บอกว่าถือเจ้าบาทนี่
เอาเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาเอานี่ต้นตัวลำชิงนะครับแล้วนี่แสงแดดมันมีปรับสีอย่างหน่อยปรับแสงหน่อยนี่นะครับเอาเลย
ครับผม กินยากิ้งกับเชืองนิสัยดี
ผสมได้มือแล้วก่อนเนี่ย
ผสมวันที่ เฮ้ยวันที่ประมาณสี่หมื่นขึ้นหลังครับ
ประมาณสี่มือเนาะผสมไปแล้วประมาณสี่มือเนาะ
แม่นครับผมก็จำว่าได้ แต่ผสมอยู่ขวาครับมีขีดผสมให้
อ่าผสมอยู่ขอบพนเองเด้อพี่น้องเด้อความสูงร้อยสี่สิบบวกลบ
แม่นครับ
อ่าได้ลงมาแล้วหนึ่งตัวเนาะ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวพี่น้องเฮา ในท้องเพิ่นผสมเจ้าบิ๊กบอสไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา
บิ๊กบอสครับ
เท่าไหร่อยากได้
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับเออสี่หมื่นเจ็ดพันครับ
เอาเอาบ่ทันได้นี่อยู่ลดลงอีกสองพันแล้ว
แม่นครับเบ้าพิษนะ
ลดลงอีกได้บ่ <laughs>
<laughs> ตั้งโทรมาคุยกันครับ
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นตัวลำชิงนะครับเป็นควายที่ เนื้อหนังดีพี่น้องเฮา
เป็นสายพัฒนาเหรอครับ
โอ้งามเลยพี่น้องเฮาตัวนี้ครับลำตัวยาวเข่าข้อดีหนังหนาพี่น้องครับเล็บแข้งเล็บขาดี ได้การเข่าข้อได้การเลยอัตลักษณ์งาม
หนาสวยครับ
เบิ้งวงเขาเพิ่นบัดนี้
อย่างงามเลยครับ
อืมงามเลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ หน้าตาดีเลยล่ะพี่น้องเฮานี่สวยเลย
หน้าตาหวานเจี๊ยบ
มาเลยพี่น้องเฮามาเลือกกันเลยนะครับอยู่นี่อยู่ข้างๆ
ขางแม่น้ำชีเลยครับ
สะพานลักสารสินนี่พี่น้องเฮานี่ นั่นว่ามันสะพานยังนี่
สะพาน แม่น้ำชีครับเพื่อนเอิน
แม่ สะพานตาสองคอนเฮานี่ล่ะ <laughs> คนอยู่กับบ้านบ่ได้ถึงมาได้เมียบ้านนี้ตัวนี้
คนอยู่กับบ้านครับแต่เกิดได้ละแต่ว่ายังบ่ค่อยรู้จักปานใด
เดี๋ยว เอางามพี่น้องเฮาเอาหันท้ายมาบัดนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปมามา
ไม่ล่ะมา
มาเร็วมา
ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันคัก เบิ่งถึงมุมไกลมุมไกลเอายืน
ชึบ
โอ้เงาหางบักย่างไงพี่น้องเฮา ป๊าด เงาหางไงนะครับหางก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องเฮาท้ายเปิดกว้างดี ลำตัวยาวตัวนี้เนาะ
ครับผม
สี่หมื่นกับเจ็ดพันบาท
แม่นครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีไกลปานใด
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้ส่งให้ทั่วประเทศครับ
โอ้ต่อรองได้ส่งให้ทั่วประเทศอีกเลย
ครับผมส่งส่งตัวเจ้าของเองครับผมส่งให้พี่
บาท ส่งให้โดย บ่ได้ผ่านการขนส่ง
บัวครับผมส่งให้เองครับ
เฮาจูงลัดไปเลย
แม่นครับ
ภาคใต้ก็ไป
ภาคใต้ก็ไปครับ
ฮอดไส
เอาเอาประจวบกับพ่อละ
เอาไปจูง เพราะว่ามันกักอยู่หันมันวะจังได๋ก็ต้องกักอยู่หันมันวะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเฮาเอาแดดออกแล้วบัดนี้
เดี๋ยวดอแล้วครับบัดนี้
โอ้ยังคักพี่น้องเฮาบัดนี้
อ่ะนี่นึงลูกนี่นึง
อื ม
อ่ะมันนึงแล้วขาขาขาอ่าอ่ะ
โอ้งาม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 
นี่ครับ
ได้การได้การได้การไปเอาเขาห่มฮ้อน
โอเคครับ
เบิ่งตัวต่อไปเฮา รับประกันตำนี้
รับประกันตำนี้ให้ครับ
รับประกันภายในป่ะ
รับประกันภายในครับ
อ่ารับประกันภายในเพิ่นไปส่งเองเด้อพี่น้องเด้อเจ้านี่นะครับ
แม่นครับผมส่งให้เองครับ
สวยมากๆมาพี่น้องเฮามาเบิ่งใส่มินิมินินะครับ เอาราคามาก่อนเลยตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นกับเจ็ดพัน
ครับผม
ลูกสาวไผนี่ฮะ
ลูกสาวสางอุดรครับ
ลูกสาวช้างอุดรพี่น้องเฮา
ประกัน ดี เอ็น เอ ครับ
เอาตรวจได้
ตรวจได้ครับ
ประกันให้เลย
แม่นครับ
นี่นะครับโอ้แน่นอนลูกสาวช้างอุดรจักเดือน
แปดเดือนครับแปดเดือนกว่า
แปดเดือนสูงอะไรครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบหกบวกลบ
ร้อยยี่สิบหกบวกลบจักเส้นหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องเฮาลูกสาวช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ แปดเดือนพี่น้องครับสูงร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับต้นตัวลำชิงถือว่าได้แข้งขาเงาดี
แข้งขาเงาไงเลยครับ
สีสวยเนาะ
สีขาวจุดพูน
บู๊ยเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดนะครับ
ครับผมเบื้องหน้าตาครับ
พันธุกรรมถือว่าได้การ อ๋อปุ่นนะหน้าตาหมูทูนะครับเขาพอเครื่องหูแล้วพี่น้องเฮา
เขาธรรมดานะครับบ่ได้ขัดบ่มีการตกแต่ง
อ่าว่าได้มีการตกแต่งพี่น้องเฮาโอ้ต้นโต
เบื้องแข้งขาครับ
เบิ่งเลยนะครับเหลือง งามเลย ปุ่นนะอัตลักษณ์คนชัดเจนแห้งนะครับ
แม่นครับ
โอ้งามงามงามค่อยหน่อย กินอาหารเป็นไปนี่
อาหารกินบ่ทันเปลี่ยนครับ
กินมันเป็นเนาะ
ห้องก็ออกจากเมียมา
อืม ปาดสีเหลืองทองพี่น้องเฮาย่างงามนะครับตัวนี้ งามเลยล่ะนะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันครับผม
เป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่นครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่าพี่น้องเฮานี่ย่างสวยเลยพี่น้องเฮา อุ้ยสีแม่ว่าโพดว่าโพดเสียเขาข้อดีเนาะ
สี เขาข้อดีครับเขาข้อเขาไทยดี
ก็ลูกช้างอุดรนี่เห็นหลายตัวนี่ท้ายละมาหลายตัวแล้วเป็นแบบนี้หมดเด้
แม่นครับคือกันเบิดครับ
ข้อนี่เออข้อนี่กายบอกเดียวกันหมดเลย
มันสิมีลักษณะเด่นของเพิ่นอยู่
อืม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  พูดนะพี่น้องเฮา โอ้เก่งเก่งคนน่ะเก่งเก่ง
ไป กินหญ้ากินหยังจักหน่อยครับ
เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าอันนี้ก็สิออกนมมาใหม่หน่อยเนาะ
ของก็ออกนมครับของแยกมาได้สามมื้อ
โอ้พูดนะโอ้
ขาวจนพูนครับตาหวานเลยล่ะ
หน้าตาดีดีพี่น้องเฮา แข้งขาหลายดีพี่น้องครับ
ขาไงครับ
ได้การเลย ตำนี้
ไม่มีครับประกันตำหนิ
รับรับประกันตำนี้ให้พี่น้องครับเอารับประกันความเชื่อง
ครับผมเชื่องพร้อม
เบิ่งเนี่ย
นิสัยดี กินเฟื่องเก่งขนาด
ข้วยผู้เฒ่าเลี้ยงสิเนี่ย
แม่นครับเบิ่งเขามันสดครับ
เบิ่งลักษณะการการเบิ่งเบิ่งเข้าเบิ่งสันสนสะพายแล้วนี่ต้องเป็นฝีมือผู้เฒ่าเฮ็ดแบบนี้ นี่นะ
มีบักวินอันเดียวพร้อม
นี่เพียงเดียวความ
<laughs> แม่นครับ
โอ้เพราะว่าท่านเปลี่ยนให้เลย
แม่นครับมีบักวินอันเดียวครับเดิมๆเลยเนี่ย
อืมเดิมๆเลยเนาะ
แม่นครับนี่มีขางเดียวรีเบอร์เดโบเรียนนี่
โอ้ขวัญหลายแต่ว่า พวกนี้แต่อยู่นี่ก็สามหน่อยแม่นี่แม่จุ่มกันไหม สามสี่ห้ามีอันนั้นพร้อมนี่นั่น ยังก็เฮือนพญานางแทนติ
มี แม่นครับหัวจุกหน่อย
โอ้คักเถอะ ไปลำโตดีพี่น้องเฮาตัวนี้สี่เหลี่ยมพื้นผาเลยควายน้อยที่นาเลี้ยงนาพัฒนานะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
ส่งฟรีคือเก่า
ส่งฟรีคือเก่าครับ
ทั่ว
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศพี่น้องเฮา
โทรมาคุยกันครับ
โทรมาคุยกันได้เลยนะครับมาเขาห่มควายฮ้อน ตำนี้มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับคุยได้คุยได้ ไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา
ครับผม
เอายางนะครับยางเบิ้งจูงยางเบิ้ง จูงยางมาเลยครับจูงยางมาเลย นั่นพี่น้องเฮาโอ้หูเสื่องดีเด้อพี่น้องเด้อ
จูงได้ครับ
ไปผูกไว้บานนี้งามงามงามจูงได้แล้ว โอ้ กล้ามเนื้อดีคนน่ะตัวนี้ หาพี่น้องเฮามาเบิ้ง ผูนะครับอนาคตพอพันธุ์ควายตัวนี้หอบขามาเกิดอย่างเดียวเลยพี่น้องเฮา
<laughs>
ตีนนี่ว่าต้องเบาครับ
โพดแล้วครับ
คักก็โอ้ อ้าตัวแข้งขาไหมรายละเอียดเป็นไงเนี่ยลูกเต้าเล่าไผ่นี่
ตัวนี้เป็นลูกไส้สางอุดรครับ
ลูกชายช้างอุดร
ประกัน ดี เอ็น เอ ครับ
ประกันอีกแล้ว
ครับผม
นี่นะครับแข้งขาผดโผอายุ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
แมนครับ
เอาข้วยสวนเข้าไหมติ
ของก็ได้สามมือนี่แหละครับ
สวนเข้านะ
แมนครับ
โอ้โห
แต่ว่าจูงไปแล้ว
โอ้
นี่ครับ
ว่าสวนเข้าได้สามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม ยืนอ่า
อ่านี่นะครับเพิ่นสวนเข้าเพิ่นท้ายลงเฟียสนะครับเห็นอยู่ตัวนี้ นี่พี่น้องเฮาผ่านเราก็ไม่หักไปเลยว่าติ
<laughs> แมนครับ
ป้าดแข้งขาไหมขาใหญ่กว่าคนเด้พี่น้องเฮานี่
แต่ว่าตอนนี้หูแล้วครับ เบิ่งโถดด้วยครับเด้อ
เอาเบิ่งสิคือยังกล้วยตัวน้อยเด้พี่น้องเฮาแต่ว่าคนน่ะสูงร้อยเจ็ดสิบผู้เด้พี่น้องครับ
เจ็ดสิบกว่าครับ
ว้าดเบิ่ง
เบิ่งขาครับ
ขาหลายอีหลีจักเดือนก่อน
เก้าเดือนนี่แหละครับ
เก้าเดือน
ครับผม
สูง
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบ
ร้อยโอ้กล้วยเก้าเดือนสูงร้อยสามสิบนี่บ่มันธรรมดาเด้พี่น้องเฮาประกันได้สามสิบเนาะ
ครับผม ประกันได้สามสิบเลยครับ
อืมควายเก้าเดือนพี่น้องเฮาแต่ว่าสูงร้อยสามสิบแล้วนะครับลูกไส้ช้างอุดร
นี่ครับเบื้องเขามันครับ แม่นครับ
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดนี่
แม่ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามนี่แหละครับ
แม่ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามเนาะ
แม่ใจลูกเงินแสนมาตัวเมื่อกี้นะครับ
อืม ตัวพี่ตัวพี่เพิ่นนี่เป็นเผือกติ
เป็นเผือกครับเป็นเผือกตัวเป็นลูก ลูกมังกรขาวหรือเปล่าครับแปมจำว่าเลยครับ
อืมนี่นะครับ
ซื้อกันไปแสนหนึ่ง
เห็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เห็นมองไปมองมาอยู่นะครับ
ชัดเจนแล้วครับกล้วยอยู่แถวบ้านเลยครับตัวนี้
อ่าชัดเจนเลยจะว่าแจ้ประกัน ตรวจได้พุ่นละพี่น้องเฮา
ตรวจได้ครับ ดี เอ็น เอ ได้เลยครับ
เอาย่างยาวๆบัดนี้ย่างยาว
ไปห้าวมาพี่
เอาผู้ใดหาหน้าโคตรพอพันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เลยนะครับพุ่นน่ะขานี่อู้ย
นี่ครับ ปวดครับปวดเรียกว่ามันยีราฟ
<laughs> ขานี่มาขังมาเนี่ยเสียเอากล้วยเก้าเดือนพี่น้องครับตัวตัวบ้านมาอยู่นะครับแข้งขามาก่อนแล้วพุ่นนะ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 เอายื่นบาดนี่
นี่ครับ นี่ครับ อ่ะยืนจุ๊บ
อ่ะเบิ้งท้ายเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหางเบิ้งเล็บพี่น้องเฮา
เรียบดีครับ
ขายาวอีหลีพี่น้องครับเบิ้งเว้าเหรียญได้พี่น้องเฮาเนี่ยมาเบิ้งเอาเด้อเรียนช่วงตัวจริงจอยจักน้อยนะครับจังค่อยออกนม
แมนครับ ของกวากนุ่มมากครับ
สวนเข้าไม่ก็สิบ่กินหญ้าปานใดเนาะ
แมนครับ
เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเอ็ด
แมนครับประกันให้ร้อยสามสิบครับ
ประกันให้ร้อยสามสิบเลยเท่าใดอยากได้
เปิดไปสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันทอกันกับสาวหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องเฮา ขักตำนี้มีป่ะนี่
ตำนี้บ่มีครับ
โอ้ขาไม่มาขักมาเนี่ยเด้
รับประกันให้
เอาจูงมาใส่กันกับครูนี่บ้างหนึ่งนี่กับตัวนี้ ไปลาลูกยัง
ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
ไปลูกไปเอานอนตมไปแท้นี่
เอานะขีดตรงเอาลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะ
เร็ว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 
นี่ครับเบิ้งครับเบิ้งลูกสาวกุดอนครับ นี่ครับ
สั่งครับสั่งเลยทีนี่
สางกับสางครับนี่สางส่วนสางครับนี่
นานานี่บอกเดียวกันนะนาเนาะ
นี่ครับหนามันครับ
อืม
ว่ามันประกัดของเดียวกัน <laughs> เอานี่ครับเบิ้งนี่
โอ้เอา
อยู่นี่ลูก
เบิ้งเลยพี่น้องเฮานี่นะครับช้างอุดรทั้งคู่เนาะ
แม่นครับลูกสาวอุดรทั้งสู่ครับประกัน
สามหมื่นกับเจ็ดพัน
ครับผมคันยกคู่กับคุยกันได้ครับ
ถึง อ่าตัวละสามหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้ายกคู่นี่
แม่นครับ
เพิ่นอาจจะตัดปลายออกให้ได้นะครับ
แม่นครับ
พวกนี้ความสูงตัวเถิกมันป้าตัวสูงเข่าหนาวเลย
ได้ของแท้น้อยแน่นอน
อืมเอาหาพันธุกรรมดีๆแบบนี้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะแข้งขาใหญ่
มันครับขาใหญ่ดีครับขาใหญ่ขาเงาครับ
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเฮา
ค่อยพึ่งพึ่งส่วนเข้า
สีเดียวกัน
แม่นครับสีเดียวกันครับ
ข้อก็ออกหมากๆคือกัน
แม่นครับ
เอาคือกันเหมือนเลยหอดหน้าตาพี่น้องเฮา
ไปพี่แล้วมา
ต่างกันแน่แต่ดูกเนาะ
แม่นครับ
เอาเข้าบ่ทันบ่ทันเป็นเสียกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับไปมามาพี่แล้ว แต่จูงเลยสำนีก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
อืม เอา ตามนี้บ่มี
บ่มีตำหนิครับ
ส่งฟรีให้คือเก่าทั่วประเทศ
ส่งฟรีคือเก่าครับ
ส่งเองโดยเจ้าของเอง
แม่นครับผมส่งเองให้ทุกตัวครับ
ขาไหม พอ
<laughs> เบิ้งครับเบิ้งขาครับ
ปืด พี่น้องเบิ่งเอานะครับ
เรียบงามพร้อมครับ
พุ่นเบิ่งถ่ายยืนเพิ่นอ๋อฝึกจังหน่อยอาจจะเป็นได้
แม่นครับฝึกเอาจักหน่อยครับคุ้ยพึ่งสวนเข้า
อืม เจ้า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 ตัวนี้ได้ป่ะนี่ครบนี้ได้ป่ะนี่
คมนี่เดี๋ยวเปิดให้เบิ้งครับ
มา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  เอามาเบิ่ง ชุดสุดท้ายพี่น้องเฮาอันนี้แม่บอกประจำคอกเพิ่นนะครับ ปาดโถยืนไหม
ชุดนี้ชุดให้ไล่ครับ
ตัวนี้คือ
แม่บอกอีหลีครับ
เป็นแม่บอกที่ส่งลูกเข้าสนามประกวดมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ตัวก้อนนี่ไอ้บ่ได้ท้ายเบิ่งตัวลูกมันบ่อยเนาะ
บัวบัวครับ
ตัวผูนไปก้อนเลยบ่
แม่นครับผมผมเห็นเพิ่นประกวดอยู่ร้อยเอ็ด
นัด นัดกันไว้พี่น้องเฮาแล้วก็ ว่าสิท้ายแบ่งพี่แบ่งน้องไปลูกเพิ่นตัวก้อนเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกเบิ่มพระลานนี่ตอนนั้นเนาะ
ตัวแม่นแม่นครับลูกเพื่อนพระมาลาน
นี่นะครับ
เพื่อนไปประกวด
ไปประกวดที่ละเอียด
แม่นครับ
เขาเมียนเราซ้ำ
ผมเมียนกวนหรือเพิ่นเล่นมาเมียนน้ำกวนผม
<laughs> นี่พี่น้องเฮา โอ้แม่สายอ่างพี่น้องเฮาเบิ่งเด้อมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ เบิ่งเบิ่งความยาวความอ่างเพิ่นเลยครับอ๋อ เลิกนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นควายที่บ่สูงมากเนาะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ว่าห่างมันมันเป็นควายสูงโตเนาะ
มาเป็นควายสูงโตครับ
อุ้ยขาบ่ยาวเด้พี่น้องเฮาแต่ว่าตัวใหญ่นะครับ
ไงครับ
ตัวใหญ่ใหญ่เกิงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ นี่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 ได้การเลยนะครับเนาะใจลูกเข้าสนามมาแล้วเพิ่นได้ลูกแล้วนี่เหรอ
ลูกที่สองยางน้ำกวนครับลูกสามผสมไปแล้วครับ
ผู้ใดในในท้องเพิ่น
ผสมเพชรลำโขงไว้ครับ
ห้องผสมเองติ
แมนครับผสมวันที่สามสิบ
อ๋อ
สามสิบมกรา
สามสิบมกราผสมผสมห้องผสมเอง
แมนครับผมใส่ สองหลอด
สองหลอดเพชรลำโขงเลย
แมนครับ
แถวขนาดโอ้ถ่ายไหม ถ่ายเป็นถ่ายนะครับเนื้อหนังได้เบิดตัวแนว พึ่งขนาดพี่น้องเฮาตัวนี้พึ่งขนาดนะครับ คุณอ่ะ โอ้เอิกไงไรกว้างนะครับใจลูก ลูกตัวนี้กลมลูกไผ่นั่น
ลูกเอกมงคลครับ
ลูกเอกมงคล
ลูกสาวเอกมงคล
ลูกตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับ
ปะโทปะโทปะโท
ลูกได้สี่เดือนกว่า
ลูกสี่เดือน
ครับ หนาว่าเป็นหนูซิ่งครับตั้งนี้
เอ้าว่ามันนุ่นของเขาบ่
บัวบัวหนูซิ่ง <laughs> ครับ
นุ่นสิ่งติ โอ้หูตัวละเนาะ
หูครับหู
อืม
อ่างมาแต่หน่อยเลยครับเบิ้งลูกมันอ่างมาแต่หน่อยเลย
โอ้คือแม่เนาะ
คือเมียครับ
ป้าลูกเอกมงคลพี่น้องเฮาถือว่าได้ เป็นได้ราคาคนแบบนี้
เปิดไว้เอา เอาแบ่งกันไปนะครับเนาะเอาเท่งบ่อยากขายดอกเปิดไว้แสนห้าครับ
เอา เออ หนึ่งแสนกับห้าหมื่น
ครับผม
นะครับเป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่บอกเกียรติยังไงเลยครับ
โอ้ยกดีจัง อ่า
คันคันแม่นเพิ่นว่าตัวผมเด้อตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรอุดรครับ เพิ่นผสมไว้อยู่คอกเพิ่น
อืม อืม
ใบกับมีครับ
อืม มาทางไหนนี่ฮะ
ตัวนี้มาจาก
เจ้าของเก่าเพิ่น
กุดกุดชุ่มครับ
กุดชุมยโสธร
แม่นครับใบเพิ่นติดไว้คอกเพิ่นบ่ให้ผมมาไปเบิ่งอยู่น้ำคอกเพิ่นเลยก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นใส่กรอบติดไว้เลย
อืม
แต่ค่าน้ำเสือเพิ่นซื้อคุ้ยหน่อยผมได้พุ่นละ
ป้าพี่น้องเฮา
ครับ
โอ้งามอีหลีพี่น้องครับตัวนี้งามอีหลีเลยจับจับตาเลยพี่น้องเฮา เบิ่งเบิ่งการยืนเบิ่งพี่น้องครับ
บ่ได้บังคับบ่ได้หยังเลย
ป๊อดควายมันเหงาครับมันเหงาข้อนี่กายปานนี่ยังพี่น้องเฮาเบิ่ง ต้นโตดีนะครับเบิ่งควายสูงมากเลยพี่น้องร้อยสี่สิบสี่เอ็ดนะครับแต่ว่าหัง หังเป็นตัวดีนะเอาเอาง่ายๆเลยมันเบิ่งง่ายนะ
เบิ่งง่ายครับควายงามเบิ่งง่าย
เบิ่งแล้วก็แล้วเลยนะครับพูดนะ ไล่หน้าท้ายนะครับ โอ้เงาเงาคักอีหลีพี่น้องเฮา เบิ่งนะครับเบิ่งเลย พูดนะ วู้ยเต้านมนี่ปานหัวนมเนาะ
<laughs> ปานตรงหัวนมครับ
พาด
บ่มีหม่องตีเลยครับตัวนี้
ปะโถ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  ลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าเงาอ่างนะครับ
อ่างไง
อ่างพร้อมเงาพร้อมนะครับเป็นตัวเล็ก
กินง่ายเลี้ยงง่าย
เป็นตัวข้อกายเป็นตัวหนางาม หูคักแถว
หูครับปวดครับ
ได้ได้ฝึกคักบ่นี่ฮะ
บ่ได้ฝึกได้ครับ
จะสิได้แบบนี้
อยู่นี่นี่บ่ได้ฝึกหยังเลยครับ
อืมหน้าตาคมดีพี่น้องเฮา
หน้านี่หวานเจี๊ยบ
พูดหน่อยไหม เบิ่งเอิกเปิ้นกว้างคักบ่พี่น้องเฮาพูดนะ เอิกใหญ่ไหลกว้างนะครับขายืนบ่ชิดกันพุ่นล่ะพี่น้องเฮา ตั้งเทอเลอร์นะครับ
จับอยู่ท่าได้อยู่ท่านั้นนะครับหู
ข้อกายดีพี่น้องเฮาป้าดตัวนี้ไหมหนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับผม
ราคาเปิดราคาห้อง
ครับผม
ในท้อง
ทั้งเสียดายอยู่นะครับเปิดก็ได้
ซื้อสองได้สามนี่เนาะรุ่นรุ่นเนาะรุ่นเนาะ
แม่นครับเอาไปรุ่นครับ
เพชรลำโขงเนาะ
ครับเพชรลำโขงครับตัวนี้ผมคิดว่าขันมันบ่ได้ขายผมอยากได้ลูกเพชรลำโขงติดคอก
อืม
บ่แม่นเห็นน้ำอายบ่ตัวงามๆก็ได้
เออจะปาก
<laughs>
ป้าดตัวพี่น้อง
เพื่อสิได้งามๆน้ำเพิ่น
โอ้ใส่อันใส่เพชรลำโขงเข้าไปนี่บ่มีหม่องติเด้เพราะว่าเนื้อหนังข้อหยังไทยได้เบิดเลยเติมหางเข้าไปอีกนี่
แม่นครับ
กันตีแน่ว่าบ่แม่นมันหางหนอบ่แม่นมันหางว่ายาวดอกตัวนี้มันขนหางมันล้นติเหรอ
หางปลายมันเขาเจ้าลามเส้นข้อกันเนี่ยก่อน
อืมแล้วเบิ่งขนขนหางเป็นหลอนๆไหมแต่ว่ามันยาวอยู่ดีเนาะ
บักน้ำบักจับ เงาครับเงา
ยาวหางยาวดีแต่ว่าขนหางเป็นหลอนๆซื่อท้ายเปิดพึ่งดีขนาดพี่น้องเฮา โอ้ ว่าสิบ่ได้จองลูกกันบ่แบบนี้ไหม
<laughs>
เห็นแม่แบบนี้ไหม ลูกมาเนี่ยบ่มันธรรมดาเด้นี่
บ่ผิดหวังครับ
โอ้ นี่ลูกเพิ่นเอกมงคลเนาะตัวนี้เนาะ
เอกมงคลครับสี่เดือนกว่า
ผสมจริงหรือผสมเทียมเนาะเอกมงคล
ผสมเทียมครับ
ผสมเทียมเนาะ
แม่นครับ
ไปล่ะไป
ขนหลายครับลูกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ขนล้นมากกับสิบักง่ายหมดละ
ฉีดยาทาพยาธิไปนี่
ฉีดให้แล้วครับ
อืม ทาพยาธิเขายังน้อยตัวนี้นะครับได้การอยู่พี่น้องเฮาอ้างมาจะหน่อยเลย
อ้างแต่น้อยครับ
ต้นตัว นี่ได้การขนาดพี่น้องเฮา ไปพี่น้องเฮามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดนะครับให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่น น้องไทยบางหันแดดออกวันนี้แดดออกงามมาเก่า
<laughs>
นี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
พูดเลยครับ
มักแบบใดนะครับมักแมงอ่างใหญ่ๆมีลูกติดแบบนี้แล้วก็ผสมให้แล้วก็ได้พี่น้องเฮา หรือว่ามักแม่ผสมไหมแม่แยกลูกหรือว่าสาวน้อยหรือว่าตัวผู้นะครับอยากจับตัวใดใส่ตัวใดจัดชุดยกคู่กันไปมีราคาพิเศษให้
แม่นครับ
ส่งฟรีให้ทั่วประเทศ แล้วก็ไปส่งเอง
ส่งเองครับ
นะครับเจ้านี่
ไม่มีฝาก
ไม่มีฝากพี่น้องเฮาเอามักแบบใดยังโทรมาสอบถามอีกรอบในเบอร์โทร
ศูนย์ เก้า สี่
ศูนย์ เก้า สี่
สอง เจ็ด เก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับ
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
สำหรับวันนี้พ่อไว้สำนีสักก้อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับผม